สิ่งที่กูต้องการมันก็ยังไม่มี มันอยู่ตามเส้นทาง ไม่ได้มาฟรีๆชื่อกูยังไม่รู้ถ้าเป็นรู้จักกูดีเดินที่ชอบดีออแต่ว่าทางของกูชี้ไม่
MSX ตจพครับวันนี้ มาเละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดีได้รับเข้าสู่ช่อง MSX ตจพนะครับเราอยู่กับผมแดงตจพนะครับวันนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับผมโดยตรงนะครับเรื่องการใส่บังโคลนหน้านั่นเองแต่ก่อนผมใส่แบบใส่ใต้ หน้ากากไฟหน้าใช้น็อตเบอร์8ที่มันอยู่ใต้หน้ากากเนี่ยน็อตยึดเสร็จแล้วก็ร้อยไป ยึดกับ น็อตแตรอีกทีหนึ่งทีนี้มันเกิดปัญหาคือพอมันขี่แรงเข้าตกหลุมมากเข้า บังโคลนหน้าเขย่ามากเข้าสั่นมากเข้าหน้ากากแตกแล้วมันก็ไม่แน่มั่นคงไม่มั่นคงไม่แน่ไม่นอนด้วยนะฮะทีนี้ผมก็เลยใช้เหล็กเหลือใช้นะครับมาทำเป็นตัวยึดบังโคลนโดยที่ไอตัวฉากเนี้ย จะยึดตรงน็อตที่มันไว้จับสายแตรสายไฟแตรสายเบรกหน้านะครับต่อจากนี้คือผมจะ ขัดแล้วก็ทาสีนิดนึงเสร็จแล้วก็จะไปทำการ ติดตั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้นะครับ ตัวยึด บังโคลนหน้านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ ตีหนึ่ง ละโอเค ผมก็ค่อนข้างที่จะว่างซะด้วยสิ ทีนี้ผม จะยึดด้วยการยิงน็อต เกลียวปล่อยไปเลยเป็นน็อตยึดหลังคานะครับ แต่ละรูเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะต้องคาบดูก่อนว่าเอาประมาณไหน โอเคครับตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้คือจะเทียบก่อนที่เราจะยิงสกรูนะครับยิงน็อตเกลียวปล่อยเข้าไป ยิงสกรู เทียบ แล้วยังไงเราก็ต้องเอาออกมายิงข้างนอกอยู่ดีนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทำการ ใส่น็อตครบทั้ง6ตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็จะประกอบแล้วนะครับก็ใส่ตามที่เราเอาออกมานั่นเองนะฮะ โอเคผมจะเริ่มจากฝั่ง ขวาก่อนเลยนะฝั่งแตร ผมคิดว่าการ ทำรอบนี้ จะดีขึ้นกว่าครั้งก่อนๆนะ เพราะมันแตกเลยต้องถอดออกนะฮะ ถัดมาก็เป็นตัวนี้ครับ สายเบรกนะฮะ โอเคครับ โดยรวมฮะ เพื่อนๆดูโดยรวม ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ความแข็งแรง ปักเลย โอเค ใช้ได้ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ 2:00 แล้วนะครับสำหรับวันนี้การทำบังโคลนหน้าของผมก็จะพักไว้ประมาณนี้นะครับ บังโคลนหน้า CRF นะครับผม บังโคลนหน้า CRF แล้วโปรเจกต์ต่อไปก็คือ จะขยับชุดไฟหน้า อัพขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟหน้าเดิมจะตกอยู่ประมาณตรงนี้ ต้องขยับไฟหน้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะต้องการ ทำการยืดขึ้นมาประมาณนี้ ยืดขึ้นมานะไฟหน้า แล้วก็ทำกาดโชคโดยใช้ ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมจะต้องขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ โดยรวมประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถือว่าโอเคครับ ไม่ดิ้นมือเหมือนแต่ก่อนละ นี่ ใช้ได้ แข็งเป๊ก โอเคครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองเอาไปทำตามก็ได้นะครับ เพราะผมใช้วัสดุเหลือใช้ที่มี หาได้ในที่ทำงานผมนั่นเองครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมวิธีแก้ปัญหาของผมในการจัดการเรื่องของบังโคลนหน้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ ผมและเจ้า MSX ตจพ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวครับผม
สิ่งที่กูต้องการมันก็ยังไม่มี มันอยู่ตามเส้นทาง ไม่ได้มาฟรีๆชื่อกูยังไม่รู้ถ้าเป็นรู้จักกูดีเดินที่ชอบดีออแต่ว่าทางของกูชีไม่มีใครรู้ว่าเธอน่ะมาจากไหน แต่ว่ากูถูกใจต้องการเธอให้นอนนี่ไม่มีใครรู้ว่าเธอน่ะชอบเล่นอะไรจะเป็นโคกมาเนื้อทอมไอหรือว่ามอลลี่